เพราะฉะนั้นบุญนี่เรามีอยู่ในตัวในตอนนี้นะลูกนะ ใช้มันให้เป็น นึกไปเรื่อยๆเลย นึกไปให้มันปลื้มใจในสิ่งที่เราทำเต็มกำลัง สุดกำลังเราเต็มเลยนั่น มาโดยอานุภาพแห่งบุญที่ข้าพเจ้า ทำอย่างเต็มกำลังเลยเนี่ย ในภาวะขนาดนี้ ขอให้สิ่งที่ข้าพเจ้าตั้งความปรารถนาไว้ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ แล้วก็นึกไปเรื่อยๆ แล้วก็นึกถึงบุญให้มาช่วย หยาบๆเราก็ ใช้สติปัญญาของเรา ใช้กำลังใจของเรา บุญนี่เป็นเรื่องของความสุขและความสำเร็จ ใครจะมีทีมถึง ทุนถึง ใจถึง ความรู้ก็ถึง แต่ถ้าบุญไม่ถึงนี่ความสำเร็จมันก็เกิดยาก เพราะนั้นบุญนี่เป็นสิ่งสำคัญนะลูกนะ ต้องหมั่นสั่งสมเอาไว้เรื่อยๆแล้วก็ใช้บุญอย่างเงี้ยนึกไปเรื่อยๆยิ่งนึกยิ่งมี ยิ่งนึกยิ่งมา ทำใจสบายๆให้มันเบิกบานเนี่ยมันแจ่มชื่น เหมือนว่าความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยในเดี๋ยวนี้เนี่ย แล้วก็ทำให้ใจชุ่ม สบาย ทำกันไปอย่างนี้เดี๋ยวบุญจะส่งผล ถ้าเราทำเป็นอย่างนี้นะ บุญจะส่งผลทีเดียวแหละ ขอเวลาให้บุญได้ทำงานสักหน่อย เพราะวิบากกรรมที่เราทำเอาไว้มันก็ไม่น้อยแหละ ส่วนหนึ่งก็ต้องไปแก้ไขวิบากกรรมเก่า ส่วนหนึ่งก็จะต้องทำสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น และในอนาคตอีก ก็ทำกันหลายอย่างทีเดียว ไปพร้อมๆกันในตัวอย่างนั้นแหละ ตอนนี้ลูกทุกคนมีบุญแล้ว ตั้งใจอธิษฐานจิตให้ดีนะลูกนะ